คุณคิดอย่างไรเมื่อเราได้ยินคำว่าอันตราย สัตว์ แมลง ฉลาม บางครั้งมนุษย์ก็เช่นกัน แต่ใครจะคิดว่าพืชเป็นอันตราย และเราจะมาพูดถึงพืชที่อันตรายที่สุด 10 อันดับแรกของโลก เริ่มด้วยอันดับที่ 10 เป็นพืชโคเนียม ซึ่งเรียกอีกอย่างว่าเฮมล็อก คุณอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับเฮมล็อกมาก่อน หากคุณกำลังจะพูดถึงพืชมีพิษบนโลกนี้ คุณต้องพูดถึงเฮมล็อก เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในเรื่องการใช้มันในกรีกโบราณเป็นวิธีการประหารชีวิต เหยื่อที่มีชื่อเสียงที่สุดของเฮมล็อกคือโซคราติส นักปรัชญาที่ได้รับผลกระทบจากสารพิษโคนีอีนที่อันตรายที่สุดในโลก พืชมีสารประกอบที่เรียกว่าไซโคทอกซิน ซึ่งเป็นสารเคมีที่เข้มข้นที่สุดในระบบรากของพืช อันดับที่ 9 เนเรียมโอเลียนเดอร์ หรือยี่โถ ไม้พุ่มเล็กๆนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่อันตรายที่สุดในรายการ ซึ่งแปลกประหลาดเนื่องจากว่ามันถูกใช้งานเป็นของตกแต่งอย่างกว้างขวาง สารพิษในยี่โถมีพลังมากจนคนป่วยได้ง่ายๆ เพียงแค่กินน้ำผึ้งจากผึ้งที่ไปเก็บน้ำหวานจากดอกยี่โถ อันดับที่ 8 Wolfsbane หรือที่รู้จักกันในชื่อ Monk's Hood และหมวกปีศาจ พืชเหล่านี้มีสารพิษต่อระบบประสาทและคาร์ดิโอท็อกซิน ซึ่งทำให้ระบบทางเดินอาหารทำงานน้อยลง อาการอ่อนแรงและอัมพาตของหัวใจและปอด อันดับที่ 7 อัลเกราไทนาอัลทิสซิมาหรือรากอสรพิษขาว พืชมีสารพิษที่เรียกว่าเทรเมทอล ซึ่งเมื่อมนุษย์กินเข้าไปอาจทำให้ตัวสั่น อาเจียน และปัญหาเกี่ยวกับลำไส้อย่างรุนแรง อันดับที่ 6 บรูคแมนเซีย หรือแตรนางฟ้า การกลืนกินพืชชนิดนี้ซึ่งมีสารเคมีสโคโพลามีนและอะโทรพามีนในระดับที่เป็นอันตราย มักเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต อันดับที่ 5 ดิเฟนเบเคีย หรือสาวน้อยประแป้ง สมาชิกของสกุลดิเฟนเบเคียประกอบด้วยเซลล์ที่มีผลึกแคลเซียมออกซาเลตรูปเข็มขนาดเล็กที่เรียกว่าแรฟไฟด์โดยทั่วไปแล้วหอกแคลเซียมออกซาเลตเล็กๆเหล่านี้จะนำไปสู่การระคายเคืองในช่องปาก น้ำลายออกมากตลอดเวลาและบวม อันดับที่ 4 Abrus precatorius หรือที่เรียกว่ามะกล่ำตาหนู Crab's Eye และ Rosary Pea เมล็ดของพืชชนิดนี้มีพิษอย่างไม่น่าเชื่อ เนื่องจากสารเอบรินของมัน ซึ่งมีคุณสมบัติทางเคมีคล้ายกับไรซินที่พบในเมล็ดละหุ่งทำลายการทำงานของร่างกายในระดับเซลล์โดยการปิดใช้งานไรโบโซม อันดับที่ 3 ฮิปโปเมนแมนซิเนล่าหรือต้นแมนซินิลหรือแอปเปิลแห่งความตาย หากแตะหรือสัมผัสลงบนน้ำนมสีขาวที่มันผลิตขึ้น อาจก่อให้เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงในผิวหนังของคุณ การยืนใต้ต้นของมันในช่วงที่มีพายุฝน จะทำให้ผิวหนังที่สัมผัสกับน้ำที่ไหลผ่านต้นของมันเป็นแผลผุพอง หมายเลข 2 Cerbera odollam ตีนเป็ดน้ำหรือต้นไม้ฆ่าตัวตาย เมล็ดของต้นไม้ฆ่าตัวตายที่มีชื่อเหมาะเจาะนี้มีสารพิษที่เรียกว่าเซอร์เบริน ซึ่งเป็นสารประกอบที่มีศักยภาพที่สามารถขัดขวางช่องแคลเซียมไอออนในเนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อหัวใจ ซึ่งอาจนำไปสู่การเต้นของหัวใจที่ผิดปกติ ซึ่งมักเป็นอันตรายถึงชีวิตหากรับประทานสารพิษในปริมาณที่สูงพอ และมาถึงอันดับที่ 1 พืชที่อันตรายที่สุดที่เราสามารถพบได้ และมันก็คือ Ricinus communis หรือที่เรียกว่าพืชน้ำมันละหุ่ง พืชน้ำมันละหุ่งสามารถพบได้ในบ้านและสวนทั่วโลกเช่นเดียวกับยี่โถ แม้ว่าเมล็ดของมันจะมีอันตรายอย่างไม่น่าเชื่อก็ตาม จริงๆมันอันตรายมาก พืชนี้เป็นผู้ถือครอง Guinness World Record ในปัจจุบันสำหรับพืชที่มีพิษมากที่สุดในโลก แล้วนั่นคือ 10 อันดับพืชที่อันตรายที่สุดในโลก อาณาจักรสัตว์เป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดในโลก คุณไม่ต้องการที่จะจบลงกับการเผชิญหน้ากับเครื่องจักรสังหารเหล่านี้ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมากรู้มากเห็น และวันนี้เราจะมาดู 10 อันดับนักล่าที่อันตรายที่สุดในโลก 10. หมีขั้วโลก ฉันรู้ว่าคุณคิดยังไงกับหมีขั้วโลก พวกมันน่ารักใช่ไหม อาจจะใช่เมื่อพวกมันยังเล็ก แต่หลังจากนั้นพวกมันก็กลายเป็นผู้ใหญ่ พวกมันเติบโตสูงถึง 8 ฟุต และกลายเป็นหนึ่งในเครื่องจักรสังหารที่ประณีตที่สุดในธรรมชาติ แต่ในอดีตเป็นที่รู้จักกันดีในการลากวาฬที่มีน้ำหนักมากกว่า 1 ตันมาบนพื้นแห้ง เพื่อให้พวกมันสามารถกินได้ ไม่เพียงแต่แข็งแรง แต่ขนสีขาวหนาของพวกมันยังช่วยพรางตัวตามธรรมชาติทำให้พวกมันมองเห็นได้ยากอย่างไม่น่าเชื่อบนพื้นสีขาวของอาร์กติก 9. งูแบล็กแมมบ้า มีงูหลายประเภทในโลก หลายชนิดมีพิษ แต่ในจำนวนนั้นสิ่งที่อันตรายที่สุดคือแบล็กแมมบ้าจากแอฟริกาตะวันออกเฉียงใต้ การกัดของมันมีสารพิษต่อระบบประสาทที่ร้ายแรง ซึ่งก่อนที่จะมีการพัฒนาเซรุ่มต้านพิษงูชนิดนี้เมื่อไม่นานมานี้ มีอัตราการตายถึง 100% ไม่เพียงแต่จะมีพิษเท่านั้น แต่ยังเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ บางทีอาจจะเป็นงูที่เร็วที่สุดในโลกที่มีความเร็วสูงถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งใช้ไล่ล่าเหยื่อ รวมถึงลิงบุชเบบี้ขนาดเล็ก และแม้แต่นก 8. หมาป่าสีเทา หมาป่าสีเทาเป็นหนึ่งในนักล่าเป็นฝูงที่ฉลาดที่สุดในโลก หมาป่าเหล่านี้ล่าเป็นฝูงในอาณาเขตของพวกมัน สามารถขยายตัวได้มากถึง 1,200 ตารางไมล์ และแสดงให้เห็นว่าพวกมันกำหนดเป้าหมายเป็นสัตว์ที่ยังเด็กมากๆ อ่อนแอ หรือแก่มาก เพื่อที่จะป้องกันตัวเองได้อย่างเหมาะสม หมาป่าสีเทายังถือว่าเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์เนื่องจากการล่าสัตว์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เนื่องจากหลายคนมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อสัตว์ป่าในท้องถิ่นอื่นๆ รวมถึงมนุษย์ 7. เสือไซบีเรีย มันเป็นสัตว์ที่น่าเหลือเชื่อ แมวที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ยังเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ประสาทสัมผัสของพวกมันได้รับการปรับแต่งอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อให้สามารถติดตามและล่าเหยื่อได้ และพวกมันมีพลังทางร่างกายมากพอที่จะต่อสู้กับสัตว์ขนาดใหญ่ รวมถึงหมีที่โตเต็มวัย และมีแนวโน้มที่จะมีไขมันในร่างกายค่อนข้างมาก ซึ่งเสือจำเป็นต้องดูแลรักษาพลังงานและความอบอุ่นในสภาพอากาศหนาวเย็นตามธรรมชาติ 6. แมงกะพรุนกล่อง เมื่อมองไปในทะเลเราจะพบแมงกะพรุนกล่อง ซึ่งเป็นนักล่าที่ดูเหมือนไม่ใช่นักล่า ในขณะที่แมงกะพรุนส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะล่องลอยไปในมหาสมุทรอย่างไร้จุดหมาย แต่แมงกะพรุนกล่องแสดงให้เห็นว่ามีการเคลื่อนไหวโดยเจตนา ซึ่งหมายความว่าพวกมันสามารถไล่ตามเหยื่อของมันได้ ซึ่งรวมถึงแพลงก์ต้นสัตว์และปลาขนาดเล็กอื่นๆ สิ่งที่อันตรายที่สุดของแมงกะพรุนกล่องคือพิษ ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในพิษที่ร้ายแรงที่สุดในโลก 5. สิงโตแอฟริกัน แม้จะเป็นที่รู้จักกันในชื่อราชาแห่งป่า แต่สิงโตก็ไม่ได้อาศัยอยู่ในป่า พวกมันอาศัยอยู่บนที่ราบโล่ง พวกมันอาศัยและล่าสัตว์เป็นกลุ่ม เรียกว่าฝูงสิงโตบนที่ราบแอฟริกาที่เปิดโล่ง สิงโตตัวเมียมักจะล่าสัตว์เป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่ตัวผู้จะอยู่บ้านกับลูก สิงโตแอฟริกันเป็นที่รู้กันว่าจะออกล่าตัวเดียว หากพวกมันต้องการอาหารแบบสุดๆ และยังแสดงให้เห็นว่ามันขโมยสัตว์ที่ถูกฆ่าจากสัตว์อื่นๆ เช่นไฮยีน่าและสุนัขป่า 4. ฉลามขาว ฉลามขาวเป็นหนึ่งในสัตว์นักล่าที่ทรงพลังที่สุดในโลก ฉลามขาวที่เฉียบคม รวดเร็ว แข็งแกร่ง และเป็นอันตราย เป็นนักล่าที่มีชื่อเสียง ซึ่งทำหน้าที่เป็นพื้นฐานสำหรับหนังสือ และจากนั้นก็เป็นภาพยนตร์เรื่องจอส โดยทั่วไปแล้ว ฉลามขาวจะเริ่มฆ่า โดยการจมฟันของมันลงไปในเหยื่อ จากนั้นจะรอจนกว่าสัตว์จะอ่อนแรงจากการเสียเลือดแล้วจึงค่อยฆ่าพวกมันสามารถได้ยินเสียงความถี่ต่ำอย่างเหลือเชื่อที่มนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้ พวกมันสามารถมองเห็นสีที่เราไม่สามารถรับรู้ได้ และพวกมันสามารถได้กลิ่นเลือดในน้ำจากระยะทางกว่า 3 ไมล์ 3. วาฬเพชฌฆาต วาฬเพชฌฆาตเป็นสิ่งที่เรียกว่าผู้ล่าขั้นสูงสุด นั่นหมายความว่าพวกมันอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร พวกมันไม่มีสัตว์นักล่าตามธรรมชาติยกเว้นมนุษย์ พวกมันมีอาหารที่ค่อนข้างกว้าง ไม่ว่าจะเป็นสิงโตทะเล ปลาหมึกยักษ์ และแม้แต่ฉลาม มันมีเหตุผลที่ดีมากที่ทำให้วาฬเพชฌฆาตกลายเป็นที่รู้จักในนามวาฬเพชฌฆาต มันเป็นนักล่าที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งใช้สีดำและสีขาวเป็นรูปแบบของการพรางตัว ปกปิดรูปร่างและขนาดของมันจากเหยื่อที่อาจพยายามหลบหนี 2. อินทรีนักล่าที่มีประสิทธิภาพที่สุดในอากาศคือนกอินทรีมันมีสายตาที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ สามารถมองหากระต่ายได้จากระยะทางถึง 3 กิโลเมตร ในมุมมองนี้จะเหมือนกับการยืนอยู่บนชั้น 10 ของอาคารที่มองลงไปที่พื้นข้างล่างและสามารถมองเห็นมดเดินไปตามทางเท้าไม่เพียงแค่นั้น แต่นกอินทรียังสามารถสยายปีกได้ถึง 2 เมตรครึ่ง พวกมันมีน้ำหนักประมาณ 8 กิโลกรัมเท่านั้น ที่เป็นแบบนี้เพราะเช่นเดียวกับนกส่วนใหญ่ที่มีกระดูกกลวง ทำให้พวกมันบินและล่าสัตว์ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างเหลือเชื่อ 1. แมงมุมบราซิล แมงมุมพิษมีหลายร้อยชนิด แต่แมงมุมที่มีพิษมากที่สุดมาจากอเมริกาใต้ ที่ที่เราพบแมงมุมบราซิล พิษของมันรุนแรงพอๆกับงู และอาจนำไปสู่การสูญเสียการควบคุมกล้ามเนื้อ ปัญหาในการหายใจ และในที่สุดก็เป็นอัมพาตของระบบทางเดินหายใจ เช่นเดียวกันกับความเจ็บปวดอย่างรุนแรง อย่างที่คุณอาจเดาได้จากชื่อ ที่พวกมันมักจะไม่ซ่อนตัวอยู่บนใยในมุมมืด พวกมันชอบที่จะเดินไปรอบๆ และสามารถเจอได้ในทุกสถานที่ กองไม้ รถ และบริเวณที่กล้วยเยอะๆในความเป็นจริงพวกมันทำเช่นนี้บ่อยครั้ง ทำให้พวกมันรู้จักกันในชื่อแมงมุม มนุษย์นั้นค่อนข้างฉลาด แต่เราก็มีช่วงของความฉลาด และนั่นเป็นเรื่องจริงสำหรับสัตว์ทุกชนิดเช่นกัน สัตว์บางชนิดมีความฉลาดมากกว่าสัตว์อื่นๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมากรู้มากเห็น และวันนี้เราจะมาดู 10 อันดับสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในโลก มาที่อันดับที่ 10 มันคือกระรอก พวกมันเป็นผู้เชี่ยวชาญในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่พวกมันอยู่ มีความทรงจำที่ดี และพวกมันเรียนรู้ได้เร็วมากเพียงแค่การสังเกต พวกมันจำรูปแบบได้ จำสถานที่ได้ และยังนึกออกว่าจะกลับไปยังสถานที่ที่เคยไปเพียงครั้งเดียวได้อย่างไร มาที่อันดับที่ 9 มันคือสุนัข โดยเฉพาะพันธุ์บอร์เดอร์คอลลี่ บอร์เดอร์คอลลี่ดูเหมือนจะเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่ฉลาดที่สุด พวกมันมีประโยชน์สำหรับการต้อนแกะ พวกมันมีความแข็งแกร่งมาก แต่พวกมันจำเป็นต้องทำตัวให้ยุ่ง พวกมันมีความสามารถทางสมองเท่ากับเด็กอายุ 2 ขวบโดยเฉลี่ย พวกมันเรียนรู้เร็ว ตอบสนองต่อคำสั่ง และสามารถระบุกลิ่นได้มากกว่าล้านชนิด อันดับที่ 8 คือนกแก้วเทาแอฟริกัน นกแก้วเหล่านี้สามารถฝึกให้พูดประโยคเต็มๆ และเลียนแบบคำพูดของมนุษย์และแม้แต่โทรศัพท์ พวกมันสามารถพูดได้มากกว่า100 คำ และเป็นนกที่ฉลาดที่สุดในโลก อันดับที่ 7 คือหมู ความจำของพวกมันอยู่ได้ประมาณ 3 ปี พวกมันมีสัมผัสที่ดีเกี่ยวกับทิศทาง และสามารถเรียนรู้ที่จะเล่นได้ พวกมันสามารถเรียนรู้ภาษาสัญลักษณ์และแสดงพฤติกรรมทางสังคมที่ซับซ้อนคล้ายกับมนุษย์ อันดับที่ 6 หนู หนูมีขนาดเล็กและมีไหวพริบ พวกมันปรับตัวได้ดี มีความทรงจำที่ดี ซึ่งพวกมันใช้ในการจดจำเส้นทางไปยังอาหารและที่หลบซ่อนที่ดี ถ้าคุณตั้งชื่อหนู มันจะเรียนรู้ที่จะตอบสนองต่อชื่อนั้น เหตุผลสำคัญที่หนูมักถูกนำมาใช้ในการศึกษาในห้องปฏิบัติการ เพราะเนื่องจากความฉลาด อันดับที่ 5 มันคือลิงอุรังอุตัง ลิงอุรังอุตังเป็นสัตว์กลุ่มไพรเมทที่ฉลาดที่สุดชนิดหนึ่ง พวกมันสามารถสื่อสารกับผู้คนโดยใช้สัญลักษณ์และเสียง และยังสื่อสารโดยใช้ภาษามือได้อีกด้วย พวกมันได้แสดงให้เห็นถึงการสร้างรัง และยังสามารถใช้เครื่องมือต่างๆได้ เมื่อปีนไปรอบๆผ่านหลังคาป่า พวกมันแสดงให้เห็นว่าพวกมันนั้นเลือกกิ่งไม้ อันดับที่ 4 มันคืออีกา มีการแสดงให้เห็นว่าพวกมันวางถั่วไว้ที่พื้นบนถนน รอให้รถวิ่งเหยียบผ่านไปจนแตกออก จากนั้นจึงกินข้างใน ฉลาดจริงๆ พวกมันยังมีความสามารถในการให้เหตุผลเหมือนเด็กอายุ 7 ขวบ พวกมันเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่ไพรเมทกลุ่มเดียวที่ใช้เครื่องมือ โดยใช้ไม้และตะขอเพื่อเอาอาหารออกจากกิ่งไม้ตามซอกและมุมแคบๆ อันดับที่ 3 ช้าง ช้างมีความทรงจำที่ยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อ จดจำสิ่งต่างๆ และผู้คนได้นานถึง 50 ปี และยังสามารถแสดงความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ช้างใช้การสัมผัสทางร่างกายเพื่อปลอบโยนญาติๆของพวกมัน อันดับที่ 2 มันคือโลมาปากขวด พวกมันมีสมองที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์ที่มีขนาดเท่ากัน โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 ปอนด์ครึ่ง พวกมันสามารถเรียนรู้ได้เร็วมาก ปลาโลมาเป็นที่รู้กันดีว่าทำงานร่วมกับชาวประมงในอดีต พวกมันสามารถต้อนปลาเข้ามาในอวน และเป็นการตอบแทน ชาวประมงจะโยนปลาบางส่วนที่จับได้ไปให้โลมา มาที่อันดับ 1 รัวกลองหน่อย ใช่ คุณอาจเดาได้ว่ามันก็คือลิงชิมแปนซี ลิงที่ฉลาดที่สุด พวกมันมียีนที่เหมือนกับมนุษย์ประมาณ 98% ลิงชิมแปนซี ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในแอฟริกา ได้รับการแสดงให้เห็นถึงการชิงไหวชิงพริบกับมนุษย์ และมีความจำระยะสั้นที่ดีกว่า ตามที่แสดงให้เห็นในการศึกษาในปี 2013 และนี่คือสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในโลก 10 ชนิด ที่ไม่รวมมนุษย์ เราหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในวันนี้ โลกของเราเป็นตัวอย่างที่สวยงามของชีวิต เรามีมนุษย์ สัตว์ สัตว์เลื้อยคลาน แมลง และพืช คุณคิดว่ามีดาวเคราะห์ดวงอื่นที่เหมือนกับของเราที่มีชีวิตหรือไม่ คุณคิดว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงหรือไม่ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมากรู้มากเห็น และวันนี้เราจะมาดูหลักฐานหลักๆ ที่พิสูจน์ได้ว่ามีมนุษย์ต่างดาวอยู่จริง 10 หลักฐานโบราณของมนุษย์ต่างดาวในภาพวาดในถ้ำ ภาพเขียนหินอายุหมื่นปีที่พบในภูมิภาคคุรามะของอินเดีย แสดงให้เห็นถึงมนุษย์ต่างดาวที่ไร้ใบหน้า และวัตถุเสาอากาศที่ดูเหมือนกับสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้ว่าเป็น UFO 9. ภาพวาด UFO และศิลปะประวัติศาสตร์มนุษย์ต่างดาว ในช่วงยุคเรเนซองส์รูปร่างจานบินที่น่าขนลุกปรากฏขึ้นในงานศิลปะหลายต่อหลายครั้ง นี่คือพระแม่มารีกับนักบุญจิโอวานิโนหรือที่เรียกว่าภาพวาด UFO ส่วนใหญ่วาดโดยโดมินิโก กิลันไดโอศิลปินยุคเรเนซองส์ชาวอิตาลีในราวศตวรรษที่ 15 8. เส้นนาสคา เส้นนาสคาที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเปรูเป็นคอลเลกชันกว่า 10,000 เส้นที่อยู่ในทรายทะเลทราย พวกเขาสร้างรูปจีโอกลิฟประมาณ 300 ภาพที่แสดงถึงสัตว์ รูปร่าง และพืช สิ่งที่น่าทึ่งสุดๆ เกี่ยวกับจีโอกลิฟเหล่านี้คือขนาดของมัน ซึ่งบางส่วนมีความยาวมากกว่า 9 กิโลเมตร และมีความกว้าง 30 เมตร เนื่องจากมาตราส่วนที่ชัดเจน หลายคนจึงคิดว่าเส้นนาสคาเหล่านี้ต้องถูกสร้างขึ้นจากมุมมองทางอากาศที่บ่งบอกว่าอาจจะเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาว 7. Crop Circle เราทุกคนเคยได้ยินเกี่ยวกับ Crop Circle และส่วนใหญ่คิดว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างทันสมัย อย่างไรก็ตาม Crop Circle ที่ถูกบันทึกต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกย้อนกลับไปในปี 1678 ในสกอตแลนด์ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Devil's Circle Crop Circle มักจะมีขนาดใหญ่และซับซ้อนในการออกแบบ และมักจะพบในทุ่งข้าวสาลีหรือข้าวโพด ซึ่งก้านจะโค้งงอเป็นรูปทรงที่ซับซ้อน 6. Foo Fighter มันไม่ใช่วงดนตรี แน่นอนว่าคุณต้องสงสัยว่าพวกเขาได้ชื่อมาจากไหนใช่ไหม Foo Fighter เป็นคำที่นักบินของฝ่ายสัมพันธมิตรใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เพื่ออธิบายการพบเห็นทางอากาศที่แปลกที่เชื่อว่าเป็น UFO ในหลาย ๆ ครั้งที่พวกเขาอธิบายว่าเป็นแสงเรืองแบบวาบๆอย่างรวดเร็วผ่านอากาศ หรือบางครั้งก็ค่อนข้างใกล้พื้นดิน นักวิจัยได้แนะนำว่า Foo Fighter สามารถอธิบายได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ไฟฟ้าสถิตหรือแม่เหล็กไฟฟ้า อย่างไรก็ตามไม่มีคำอธิบายที่สรุปได้ว่าสิ่งที่พบเห็นเหล่านี้เป็นอะไร และคดีต่างๆ ก็ยังคงเป็นปริศนาจนถึงปัจจุบัน 5. หลักฐานทางกายภาพ มีสิ่งต่างๆ เช่น เคสการติดตามหรือการเผชิญหน้าระดับที่ 2 สิ่งที่กำหนดไว้ใน UFO วิทยา เป็นกรณีที่มีปฏิสัมพันธ์ทางกายภาพกับ UFO ซึ่งอาจจะเป็นเครื่องหมายลงจอด พืชพันธุ์ที่เสียหาย หรือสิ่งตกค้างแปลกๆ มีมากถึง 3,500 ถึง 5,000 เคสการติดตาม เช่นเดียวกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ UFO บ่อยครั้งที่เคสเหล่านี้สามารถหักล้างได้ว่าเป็นเรื่องหลอกลวง แต่บางเคสจนถึงทุกวันนี้ก็ยังหาข้อพิสูจน์ได้ยากมาก 4. Project Sign Project Sign เป็นการศึกษาอย่างเป็นทางการภายใต้กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา เพื่อตรวจสอบและสอบสวน UFO เริ่มจากปี 1948 ถึง 1949 แต่ถูกเก็บเป็นความลับเป็นเวลาหลายปี การสืบสวนที่ดำเนินการโดยโครงการนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อลบล้างการคาดเดาว่า UFO มีต้นกำเนิดนอกโลก แต่จากการพบเห็นเกือบ 13,000 ครั้งที่มีการศึกษา 700 ครั้ง และหนึ่งในนั้นไม่สามารถบันทึกได้ว่ามันเกิดจากสภาพอากาศที่แปลกประหลาดหรือวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นได้ ในท้ายที่สุดรัฐบาลก็ต้องจัดประเภทสิ่งเหล่านี้ว่าไม่ปรากฏหลักฐาน 3. Area 51 Area 51 เป็นเป้าหมายของทฤษฎีสมคบคิดมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ส่วนใหญ่เกิดจากการควบคุมความลับโดยรอบ มันเคยใช้ในการออกแบบและสร้างเครื่องบินขับไล่ไอพ่นและโดรนทางทหาร อย่างไรก็ตาม การสมรู้ร่วมคิดยังคงมีอยู่เกี่ยวกับการใช้งานที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นศูนย์วิจัยของมนุษย์ต่างดาว แต่ทำไมต้องเป็น Area 51 ไม่น่าแปลกใจเลยที่รัฐบาลจะมีศูนย์วิจัยสำหรับสิ่งมีชีวิตนอกโลกและพื้นที่ที่มีการควบคุมอย่างเคร่งครัดในทะเลทรายเนวาดาทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการวิจัยมนุษย์ต่างดาว 2. ชาวดาวอังคารเป็นเพื่อนบ้านของเรา เมื่อเรานึกถึงมนุษย์ต่างดาว บ่อยครั้งเราจะนึกถึงชาวดาวอังคาร เพื่อนบ้านใกล้เคียงของเราจากดาวอังคาร เหตุผลหลักที่เรามองไปยังดาวอังคารเพื่อหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก เพราะมันอยู่ใกล้กับโลกของเรามากที่สุด ด้วยสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างคล้ายกัน ความคล้ายคลึงกันที่สำคัญคือ ครั้งหนึ่งเคยมีน้ำบนดาวอังคาร หลักฐานล่าสุดแสดงให้เห็นว่าประมาณ 4.5 พันล้านปีก่อน 1 ใน 5 ของโลกถูกปกคลุมด้วยน้ำ ในปี 2017 ยานสำรวจดาวอังคารตรวจพบการมีอยู่ของโบรอนบนดาวอังคาร และโบรอนเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นส่วนประกอบที่จำเป็นของชีวิต 1. สมการของเดรก แฟรงค์ เดรก นักดาราศาสตร์ชาวสหรัฐได้พัฒนาสมการเพื่อประเมินจำนวนดาวเคราะห์ที่มีความสามารถในการดำรงชีวิต และยังสามารถสื่อสารกับเราได้ ในปี 1961 เขาได้รวบรวมสมการนี้โดยพิจารณาถึงปัจจัยสำคัญ 7 ประการได้แก่จำนวนดาวฤกษ์ที่มีระบบสุริยะ อัตราการก่อตัวของดาวเหล่านั้น จำนวนดาวเคราะห์ที่สามารถรองรับชีวิต และจำนวนดาวเคราะห์เหล่านั้นที่สามารถสร้างชีวิตที่ฉลาดได้ ตัวเลขนั้นเป็นที่ถกเถียงกัน แต่เดรกคำนวณว่ามีสายพันธุ์อัจฉริยะที่เป็นไปได้ประมาณ 10,000 สายพันธุ์ในจักรวาลของเรา มองทุกอย่างแล้วก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่เป็นรูปธรรมมากนักที่จะพิสูจน์ว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง อย่างไรก็ตามเราคิดว่าคุณจะเห็นด้วยว่ามันเพียงพอที่จะกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเรา แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป ไบรอัน กรีนเคยกล่าวไว้ว่าวิทยาศาสตร์เป็นกระบวนการที่จะพาเราจากความสับสนไปสู่ความเข้าใจ และเราเห็นด้วยแบบสุดๆ เนื่องจากวิทยาศาสตร์ทำให้เกือบทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน แต่ก็มีบางสิ่งที่ไร้คำอธิบายใดๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมากรู้มากเห็น และนี่คือ 10 สิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ ทุกท่านคงทราบดีว่าเมื่อเราป่วยเราทานยา เมื่อนักวิทยาศาสตร์กำลังทดสอบยา พวกเขามักจะให้สิ่งที่เรียกว่ายาหลอกแก่ผู้ป่วย ซึ่งใช้แทนยาจริง อย่างไรก็ตามในอดีตพบว่าผู้ป่วยบางรายตอบสนองต่อยาหลอกมากพอๆกับที่ต้องใช้ยาจริง นักวิทยาศาสตร์ตั้งทฤษฎีว่านี่เป็นตัวอย่างของพลังแห่งจิตใจที่มีต่อร่างกาย เพราะคนคนหนึ่งเชื่อว่าพวกเขากำลังรับประทานยาทำให้พวกเขาเริ่มรู้สึกดีขึ้น หากคุณดูที่แท่งแม่เหล็กใดๆ คุณจะเห็นว่ามีทั้งขั้วเหนือและขั้วใต้ ถ้าคุณตัดแม่เหล็กแท่งนั้นให้เป็นแม่เหล็กเล็กๆจำนวนมาก สิ่งเดียวกันก็ยังคงเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามไม่มีใครแน่ใจว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ทำไมบรรยากาศของดวงอาทิตย์ถึงร้อนมากๆ ดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่ หนัก และมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 1.39 ล้านกิโลเมตร ซึ่งเป็น 109 เท่าของโลก บรรยากาศชั้นนอกของดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิสูงถึง 20 ล้านองศาเซลเซียส โดยปกติดาวที่คล้ายกับดวงอาทิตย์ของเราจะมีโคโรนาที่เย็นกว่ามาก แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าเหตุใดดวงอาทิตย์ของเราจึงมีความพิเศษ เซอร์ไอแซค นิวตันเล่าให้เราฟังถึงแรงโน้มถ่วงเมื่อหลายร้อยปีก่อน เมื่อแอปเปิลตกลงบนหัวของเขา ไม่มีคำอธิบายเดี่ยวๆว่าแรงโน้มถ่วงทำงานอย่างไร บางทีทฤษฎีที่ง่ายที่สุดสำหรับแรงโน้มถ่วงก็คือ มันเป็นเพียงผลพลอยได้จากพลังธรรมชาติอื่นๆทั้งหมดในจักรวาลที่ทำงานร่วมกัน วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมมนุษย์ถึงฝัน บางคนเชื่อว่าการฝันเป็นวิธีที่จิตใจของเราจะกรองและประมวลผลข้อมูล วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าความฝันหมายถึงอะไร บางคนเชื่อว่าความฝันมีข้อความหรือความหมายที่ซ่อนอยู่ แต่ยังไม่มีหลักฐานสนับสนุนทฤษฎีนี้ เมื่อหลายล้านปีก่อนไดโนเสาร์ได้เดินทางไปทั่วโลก แม้กระทั่งเมื่อ 10,000 ปีก่อน แมมมอธขนยาวก็ยังอยู่ในช่วงของมนุษย์ยุคแรกๆ แต่ทำไมเราถึงไม่มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่อีกต่อไป มีหลายทฤษฎีที่อธิบายการสูญพันธุ์ของพวกมัน ประการหนึ่งคือการเพิ่มขึ้นของมนุษยชาติส่งผลให้พวกมันถูกล่าจนสูญพันธุ์ อีกประการหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นณจุดหนึ่งในอดีตของโลกที่เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของโลกมากพอจนสัตว์ใหญ่เหล่านี้ไม่สามารถอยู่รอดได้ อย่างไรก็ตามแนวความคิดที่พบบ่อยที่สุดกล่าวว่าพวกมันตายเนื่องจากปัจจัยที่ซับซ้อนหลายอย่างเกิดขึ้นร่วมกัน คุณเคยดูวัวกินไหม พวกมันยืนโดยก้มหัวไปที่พื้นเพื่อเคี้ยวหญ้าและหันหน้าไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้เสมอ มันแปลกมาก การหาวเป็นเรื่องแปลกจริงๆ ความคิดทั่วๆไปบอกว่าเราหาวเป็นการสะท้อนกลับเพราะเรารับออกซิเจนไม่เพียงพอ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่าทำไมการเห็นคนอื่นที่กำลังหาวก็ทำให้เราหาวเช่นกัน ASMR หรือ Autonomous Sensory Meridian Response จากการศึกษาพบว่าคนทุกวัยและทุกภูมิหลังมีความรู้สึกคล้ายๆกันผ่าน ASMR และยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะ คุณและฉันมียีนที่แตกต่างกันประมาณ 20,000 ยีน พวกมันช่วยทำให้เราเป็นสายพันธุ์ที่หลากหลายและซับซ้อนอย่างน่าอัศจรรย์อย่างที่เราเป็น อย่างไรก็ตาม คุณรู้หรือไม่ว่ามีอะไรที่ซับซ้อนทางพันธุกรรมมากกว่าคุณหรือว่าฉัน มะเขือเทศ ถูกต้อง มะเขือเทศมียีน 30,000 ยีน ทำไมนะหรือ ไม่มีใครรู้จริงๆ และไม่สามารถอธิบายได้ว่าเหตุใดมะเขือเทศจึงมียีนมากกว่า โดยมียีนอยู่ที่ 39,000 ยีนคุณอาจจะคิดว่าเราในฐานะสิ่งมีชีวิตที่พูดได้ เดินได้ โดยใช้ความรู้สึกที่ได้สร้างอารยธรรมขึ้น จะมียีนอีก 2-3 ตัวที่จะทำให้เราทำงานได้ แต่ปรากฏว่าเราอาจจะไม่ซับซ้อนอย่างที่คิดในตอนแรก ร่างกายมนุษย์ที่เราเชื่อว่าเป็นผลงานชิ้นเอกที่ซับซ้อนและสวยงามในตัวมันเอง อย่างไรก็ตามมีบางส่วนของร่างกายที่เราแทบจะไม่ต้องการมันเลย และสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องมีมัน แปลกใช่ไหมล่ะ และนี่คือลิสต์ของอวัยวะในร่างกายที่ไม่ใช้งานได้ 10 อันดับ อันดับที่ 10 เป็นเปลือกตาที่ 3 ของเรา เปลือกตาที่ 3 ของเราหรือพลิก้าซิมิลูนาริสอยู่ถัดจากท่อน้ำตา แต่ถ้าพูดตรงๆแล้วมันก็มีจุดประสงค์ของมัน ระหว่างการเคลื่อนไหวของดวงตาจะช่วยระบายน้ำตาและช่วยกวาดฝุ่นและสิ่งสกปรกออกจากดวงตา คุณสามารถดูการใช้เปลือกตาที่ 3 นี้ได้จากสัตว์ ครั้งหน้าหากคุณออกไปเที่ยวกับจระเข้แต่อย่าเข้าใกล้มันมากเกินไป อันดับที่ 9 นั่นคือ Darwin's Point หรือตุ่มเล็กๆบนใบหูของดาร์วิน มันเป็นรอยพับเล็กๆของผิวหนังที่สามารถเกิดขึ้นได้ประมาณ 10% ของหูส่วนบนของคนเรา นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานหรือเชื่อว่าครั้งหนึ่งมันอาจเป็นส่วนที่มีประโยชน์ของหู บางสิ่งที่เคยช่วยให้มันหมุนเมื่อได้ยินเสียงของนักล่า แต่ตอนนี้เราอยู่ในอันดับต้นของห่วงโซ่อาหาร และเราไม่ต้องออกล่าหาอาหารอีกต่อไป อันดับที่ 8 ผม มันอาจจะดูดี แต่ก็ไม่ได้มีความสำคัญต่อการดำรงอยู่บนโลกของเรา มันทำหน้าที่บางอย่างเช่นกัน มันช่วยป้องกันร่างกายและรักษาความร้อนในสภาพอากาศที่เย็น นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันรังสีที่เป็นอันตรายของดวงอาทิตย์ออกจากศีรษะของเราเมื่อเราอยู่ในสภาพอากาศที่ร้อน คิ้วสามารถกันเหงื่อไม่ให้เข้าตาได้ และหนวดเคราก็ดูมีเสน่ห์ทางเพศได้ อันดับที่ 7 ไส้ติ่ง ส่วนใหญ่เวลาที่พวกเราจะรู้ได้ว่าเรามีไส้ติ่งก็ต่อเมื่อเราเป็นไส้ติ่งอักเสบและต้องเอาออก ไส้ติ่งเป็นถุงสีชมพูเล็กๆที่ยื่นออกมาจากลำไส้ จากกว่า 300,000 คนในสหรัฐอเมริกาที่ถูกนำไส้ติ่งออกทุกปี ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่เสียชีวิตจากการไม่มีไส้ติ่ง อันดับที่ 6 กระดูกก้นกบ ตั้งอยู่ที่ฐานของกระดูกสันหลังของคุณ และประกอบด้วยกระดูกสันหลังประมาณ 3-5 ชิ้นด้านล่างของกระดูกสันหลังส่วนกระเบนเหน็บที่แยกจากกันหรือรวมเข้าด้วยกัน นี่คือเศษหางที่บรรพบุรุษของเราใช้เพื่อให้ได้สมดุล ซึ่งตอนนี้ไม่จำเป็นเนื่องจากเราเดินตัวตรง อันดับที่ 5 ฟันคุดของเรามาที่อันดับที่ 5 ขากรรไกรของมนุษย์มีขนาดเล็กลงเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ฟันคุดเหล่านี้อาจทำให้เกิดความเจ็บปวดอย่างมากในกรามของคุณ และสร้างความเสียหายให้กับฟันและเหงือกของคุณ เมื่อมันอัดเข้าไปในช่องว่างที่ไม่เหลือแล้ว มีคนเพียง 5% เท่านั้นที่ใช้ชุดฟันพิเศษนี้ อันดับที่ 4 หัวนมผู้ชาย ผู้หญิงต้องการหัวนมเพื่อให้นมลูก แต่ทำไมผู้ชายถึงมีหัวนม ทารกในครรภ์ทุกคนพัฒนาหัวนมก่อนที่จะกำหนดเพศ อันดับที่ 3 ต่อมทอนซิล เนื้อเยื่อน้ำเหลืองเหล่านี้ที่ด้านหลังคอของคุณมีแนวโน้มที่จะติดเชื้อได้ง่ายเช่นเดียวกับไส้ติ่งที่ทำให้เกิดการอักเสบและเจ็บปวด เมื่ออายุมากขึ้นก็จะเริ่มมีขนาดลดลง ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ นั่นอาจเป็นความสะดวกสบายเพียงเล็กน้อยสำหรับผู้คนหลายแสนคนที่เอาต่อมทอนซิลของพวกเขาออกในช่วงวัยรุ่น อันดับที่ 2 ไซนัส พื้นที่ว่างในหัวของเราเหล่านี้ไม่มีจุดประสงค์ที่แท้จริง แม้ว่าบางทีมันอาจจะมีประโยชน์ในการป้องกันดวงตา และช่วยในการเปลี่ยนระดับเสียงและโทนเสียง แต่นั่นก็เป็นเพียงความสะดวกสบายเพียงเล็กน้อย แลกกับเพื่อนของคุณที่อาจมีอาการปวดหัวและไมเกรนอย่างรุนแรงจากการติดเชื้อที่ไซนัส และเรามาที่อันดับที่ 1 ฉันเลือกอะไรเป็นส่วนของร่างกายที่ไร้ประโยชน์ที่สุด มันก็คือนิ้วก้อยเท้า นิ้วเท้าของเรามีประโยชน์อะไรบ้าง ในบริบทสมัยใหม่ นิ้วหัวแม่เท้าของเราช่วยให้เรายืนตรงได้อย่างถูกต้อง นิ้วเท้า3นิ้วถัดไปช่วยในการทรงตัวของเราเมื่อเราเดินหรือวิ่ง แต่นิ้วก้อยเท้าไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้น และนี่คือ 10 อันดับอวัยวะที่ไร้ประโยชน์